สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับเป็นรายการจัดสร้างนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณโณนะครับรุ่นคหบดีเมืองพร้าวนะครับผม ก็สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับจัดสร้างนะครับผม ถวายให้กับ วัดดงมะไฟนะครับผมตำบลโหล่งขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เพื่อ นำทุนทรัพย์นะครับไปสร้างอุโบสถนะครับผม สร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จนะครับผมที่วัดโหล่งขอดนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับผม ก็การออกแบบต่างๆนะครับผม หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านก็เป็นผู้ออกแบบนะครับผมทั้งการวางอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับผม ออกแบบเหรียญนะครับแล้วก็อักขระยันต์ที่เป็นอักขระขอมนะครับผมแล้วก็ แปลนะครับแปลเป็น อักขระล้านนาอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ยังมอบยันโสรสมงคลนะครับผมที่เป็น มหายันมงคลอันสูงสุดนะครับ บรรจุไว้ที่หลังเหรียญนะครับผมของรุ่นคหบดีเมืองพร้าวนี่เองนะครับผมแล้วก็ เมตตานะครับตั้งชื่อนะครับผม ชื่อรุ่นคหบดีเมืองพร้าวนะครับผม แล้วก็ ให้สามารถพุทธาภิเษกนะครับใน พิธีเดียวนะครับกับวัดจุฬามณีด้วยนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นแบบเหรียญนะครับผมที่เป็นปั๊มออกมานะครับก็เป็น ปั๊มออกมาเป็นเนื้อตะกั่วก่อนนะครับตะกั่วรองพิมพ์นะครับผมนี่นะครับด้านหน้าเหรียญนะครับก็ มีความสวยงามนะครับเหรียญก็เป็นเหรียญวงลีนะครับผมวงลีแล้วก็มีห่วง ด้านบนนะครับ พอปั๊มออกมานะครับก็จะมีความสวยงามแบบนี้นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะดูเป็นเอกลักษณ์นะครับผมสวยงามอักขระยันต์นะครับก็ล้อมรอบเหรียญนะครับผม ทั้งรอบเหรียญเลยนะครับผม มีความสวยงามนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเขียนว่าชื่อรุ่นคหบดีเมืองพร้าวนะครับส่วนด้านหลังก็จะเขียนว่า ลาภผลพูนทวีนะครับสวัสดีลาโภนะครับผม แล้วก็มีอักขระยันต์ต่างๆนะครับผม มหายันโสรสมงคลนะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็ล้อมรอบด้วยยันบารมี30ทัศแล้วก็ ล้อมรอบด้านนอกด้วยอักขระยันนะครับเทพศาสตราวุธทั้ง4นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นมหายันโสรสมงคลนะครับผม ทีนี้เราจะมาดูรายการจัดสร้างกันนะครับว่ามีรายการจัดสร้างอะไรบ้างนะครับผม ก็ สำหรับรายการจัดสร้างนะครับผมชุดแรกนะครับก็จะเป็นชุดคหบดีนะครับรวยล้นฟ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดของเนื้อทองคำนะครับผมมีเนื้อทองคำแล้วก็มีเงินลงยาแดงหลังเรียบนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเงินหลังเรียบนะครับส่วนชุดที่2นะครับก็จะเป็น คหบดีอุดมทรัพย์รวยรุ่งเรืองนะครับก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับแล้วก็เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินนะครับแล้วก็นวะหลังเรียบนะครับผมแล้วก็ ชุดที่3นะครับผมก็จะเป็นชุดคหบดีรวยรุ่งโรจน์นะครับก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะโลหะแล้วก็เนื้อกระไหลทองหลังเรียบนะครับผม ส่วนชุดที่4นะครับผมก็จะเป็น ชุดคหบดีอุดมลาภนะครับเป็น คละเนื้อลุ้นโชคนะครับผม ก็มีเนื้อเงินนะครับผม49เหรียญนะครับแล้วก็จะมี เนื้อชนวนหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ99เหรียญนะครับมีกระไหลทอง99มีอัลปาก้านะครับ99เหรียญมีดีบุก199เหรียญแล้วก็มีทองแดงผิวไฟนะครับ456เหรียญแล้วก็มีเนื้อฝาบาทนะครับ999เหรียญนะครับแล้วก็จะมีเนื้อทองแดงปีกแมงทับนะครับ999เหรียญนะครับผม รายการสุดท้ายนะครับก็เป็น เนื้อทองแดงรุ้งนะครับผมสร้าง599เหรียญ เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่าเหรียญนั้นเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับเป็นชุดคหบดีอุดมทรัพย์รวยรุ่งเรืองนะครับก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับผมแล้วก็จะมี ลงยาน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีเนื้อนวะหลังเรียบนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับลงยาแดงนะครับก็มีความสวยงามนะครับเป็นเนื้อเงินเลยนะครับผมแล้วก็ ลงยาสีแดงสวยมากแล้วก็อันนี้เป็นลงยาสีน้ำเงินนะครับก็มีความสวยงามนะครับไม่แพ้กันเลยสำหรับสองสีนี้นะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์เลยนะครับผมด้านหลังจะไม่มีลงยาแล้วก็ตอกโค้ดเหลงไว้ด้านบนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับผมนี่นะครับเนื้อนวะก็จะออกผิวออกสีแดงๆด้วยนะครับผมก็มีความสวยงามนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับแล้วก็ตอกโค้ดเหลงอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็โค้ดประจำเหรียญนะครับผมส่วน เนื้อถัดไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดรวยรุ่งโรจน์นะครับก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะนะครับแล้วก็มีเนื้อกระไหลทองหลังเรียบนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังเหรียญกันนะครับ นี่นะครับ เนื้อเงินด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนกระไหลทองหลังเรียบนะครับด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆเลยนะครับแบบนี้เลย ส่วนนวะนะครับก็จะเป็น เหมือนกับเหรียญเนื้อเงินนะครับผมเหมือนกันนะครับผม สำหรับอันนี้นะครับเป็นชุด คหบดีรวยทันใจนะครับอันนี้เป็นรายการลุ้นโชคนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินตอก2โค้ดนะครับโค้ดเหลง2โค้ดซ้ายขวานะครับแล้วก็เจาะรูห่วงนะครับผม สำหรับเนื้อเงินรายการลุ้นโชคนะครับจะเป็น100ห่วงนะครับผม ส่วนถ้าเป็นรายการ ชุดอื่นๆจะเป็นหูตันนะครับผมนี่นะครับ ส่วนเนื้อถัดไปนะครับ อันนี้เป็นเนื้อชนวนหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับผม นี่นะครับ ชนวนก็จะออกดำๆนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าเหรียญนะครับ เป็นหูตันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังเหรียญนะครับผม ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อโค้ดเหลงใหญ่นะครับ ไว้อยู่ด้านล่างนะครับ ใกล้ๆกับหมายเลขของเหรียญนะครับผม สำหรับชนวนนะครับ ก็สร้าง 99 เหรียญนะครับผม ก็จะอยู่ในรายการลุ้นโชคนะครับผม กล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็กำมะหยี่สีแดงนะครับผม ในทุกเหรียญนะครับ ถ้าเป็นกล่องแท้นะครับ ซีลเดิมมาจากวัดนะครับ ก็จะมีแปะชื่อ ของเหรียญไว้ด้วย เพราะว่าเป็นรายการลุ้นโชคนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น เนื้ออัลปาก้านะครับผม อัลปาก้าก็เป็นหูตันนะครับ หูตันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมหลังเหรียญนะครับผม หลังเหรียญของอัลปาก้านะครับ ก็จะตอกโค้ดไว้ด้านหลังของเลขนะครับ ตอกโค้ดเลขไว้อยู่ตรงด้านล่างนะครับ แล้วก็โค้ดเหลงจะอยู่ด้านหลังของตัวเลขนะครับผม ในแต่ละเนื้อนะครับ ก็จะมีการตอกโค้ดเหลงที่ตำแหน่งต่างกันนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับเป็นเนื้อดีบุกนะครับผม ตอกโค้ดเหลงไว้ด้านหน้าเหรียญนะครับ ตรงศอกด้านขวาขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็คือด้านซ้ายของมือเรานั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ตำแหน่งของเลขเหรียญนะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันก็คือด้านล่างนะครับ แต่ว่าโค้ดเหลงของเนื้อดีบุกนะครับ จะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับผม ส่วน นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อดีบุกเหมือนกันนะครับ เนื้อดีบุกในกล่องก็จะเป็นกำมะหยี่สีเหลืองแบบนี้นะครับนี่นะครับ ตอกโค้ดเหลงไว้อยู่ด้านหน้าของเหรียญแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กล่องสีเหลืองนะครับ แบบนี้ กำมะหยี่สีเหลืองนะครับ กล่องสีขาวนะครับผม นี่นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับสำหรับเนื้อดีบุกก็จะเป็นสีขาวๆเงินๆนะครับคล้ายตะกั่วเหมือนกันนะครับผมเนื้อถัดไปนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผมสร้าง 456 เหรียญนะครับ ทองแดงผิวไฟอันนี้จะเป็นหูตันนะครับผมถ้าทองแดงผิวไฟจะเป็นหูตันนะครับ อันนี้ด้านหน้าส่วนด้านหลังเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับสำหรับทองแดงผิวไฟนะครับ ผมก็จะออกสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ ทองแดงนะครับ เป็นทองแดงผิวไฟเลย เนื้อถัดไปนะครับ ผมนี่นะครับ พอด้านหลังนะครับ ก็จะแปะมาแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้ยังเป็นทองแดงผิวไฟอยู่นะครับ ก็จะแปะชื่อของผิวมาด้วยนะครับว่าเป็นผิวอะไรนะครับ เพราะสีมันคล้ายๆกัน เนื้อถัดไปนะครับ ก็จะเป็น เนื้อฝาบาทนะครับ ผมสร้าง 999 เหรียญนะครับ นี่นะครับ ฝาบาทก็ตอกโค้ดเหลงไว้ด้านหน้าเหรียญเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงฐานด้านขวาของมือเรานะครับ ผมนี่นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับตำแหน่งโค้ดตัวเลขเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เจาะหูเหรียญมานะครับ เป็นรูร้อยห่วงแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ สวยงาม สำหรับเนื้อถัดไปนะครับ ก็เป็นเนื้อ ทองแดงปีกแมลงทับนะครับผม ก็เป็นเจาะรูห่วงเหมือนกัน แล้วก็ต่อโค้ดเหลงอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเหรียญอยู่ตรงฐานด้านซ้ายมือเรานะครับผม ด้านหลังเหรียญก็ต่อโค้ดไว้ทางด้านล่างนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ก็เป็น ออกลุ้งๆนะครับ ก็เป็นสีของปีกแมลงทับนั่นเองนะครับ เป็นการทำผิวนะครับ ปีกแมลงทับนะครับ ส่วนรายการนี้เป็นทองแดงลุ้งนะครับ ทองแดงลุ้ง อันนี้เป็นเจาะห่วงนะครับ อาจจะสีแดงๆคล้ายๆกับรุ่นทองแดงผิวไฟนะครับ แต่ว่าสีอันนี้จะแดงเข้มกว่านะครับ เป็นทองแดงลุ้งแบบเข้มๆ แล้วก็ตอกโค้ดเหลงอยู่ด้านซ้ายมือเรานะครับผม อยู่ที่ฐานแบบนี้นะครับ ก็ตอกโค้ดคล้ายๆกับปีกแมลงทับนะครับ ตำแหน่งใกล้ๆกันสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ใน วาระแรกนะครับผม เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2561 นะครับ ก็เป็นพิธีใหญ่นะครับ ที่เป็นพิธีเดียวกับ พุทธาภิเษกรุ่น จำปีหน้าเทพปี 61 นั่นเองนะครับผมก็เป็น สวดนพพระเคราะห์นะครับ พิธีสวดนพพระเคราะห์ ประจำปีนะครับผมของ วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับ ก็เป็นพิธีใหญ่นะครับ เป็นพิธีต่อชะตาเสริมดวงนะครับ พุทธาภิเษกสวดพันยักษ์เป็นพิธีใหญ่เลยนะครับผมก็มีหลายๆรุ่นนะครับ ที่เข้าพิธีพุทธาภิเษกในรุ่นนี้นะครับ ก็พร้อมกันกับรุ่นจำปี 61 นั่นเองจำปีหน้าเทพนะครับ ก็มีรุ่นคหบดีเมืองพร้าวนะครับ ที่เข้าไปพิธีพุทธาภิเษกนี้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าเรา ดูจากในรูปนะครับ ก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ที่ร่วมในพิธีพุทธาภิเษกนี้ด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพิธีดีพิธีใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะมีนะครับ บางรุ่นที่อยู่ในรูปนี้นะครับ บูชานะครับ ผมก็อาจจะไม่ใช่รุ่นคหบดีเมืองพร้าวก็ได้ แต่ถือได้ว่าเป็นพิธีใหญ่มากๆนะครับ ในงานพุทธาภิเษก นะครับ ที่วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผม แล้วก็ รุ่นคหบดีเมืองพร้าวนะครับ ก็จะมีพุทธาภิเษกในวาระที่2นะครับ ที่ วัดพระนอนแม่ปูคานะครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ประมาณวันที่ 29 ธันวาคมปี 61 นั่นเองปีเดียวกันนะครับ ก็ เกจิอาจารย์นะครับ มาร่วมพุทธาภิเษกอาทิเช่นนะครับ ก็ครูบาประหยัดนะครับ วัดแม่พริกบนจังหวัดลำปางนะครับครูบาอินสมนะครับ ที่วัดปางน้ำไห้นะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับครูบาอินตานะครับ วัดศาลาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลวงพ่อประเสริฐนะครับ วัดงิ้วใหม่นะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็จะมีครูบากฤษดานะครับ สุเมโท วัดสันพระเจ้าแดงนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับผม พิธีพุทธาภิเษกนะครับ วาระที่3นะครับ ก็จะเป็น ครูบาบุญชุ่มนะครับ ญาณสังวโรนะครับ เมตตาอธิษฐานจิตนะครับผม แล้วก็ วาระที่4นะครับ ที่วัดดงมะไฟอำเภอโหล่งขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ พระภาวนาจารย์นะครับ ร่วมเสกนะครับ อีกพับข้างเลยนะครับผม ก็เกจิที่ดังๆนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อสนอนะครับ วัดปงท่าข้ามจังหวัดแพร่นะครับครูบากฤษดานะครับ วัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูนอีกนะครับผม นี่ก็เป็นพุทธาภิเษกทั้งหมด4วาระด้วยกันนะครับ ก็เป็น เหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีความหมายนะครับ แล้วก็มีความสำคัญนะครับ อย่างยิ่งเลยนะครับผม ยิ่งสำคัญนะครับ ผมเหรียญนี้นะครับ ผมที่ผม ชอบนะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็คือนะครับ หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ท่านเป็นผู้ออกแบบนะครับ ทั้งแบบเหรียญแล้วก็การวางอักขระยันต์ต่างๆนะครับ ผมถือได้ว่ามีความถูกต้องแล้วก็สวยงามนะครับ ผมแล้วแปลเป็นอักขระล้านนานะครับ ผมเพื่อที่จะ ให้ทุกคนนะครับได้สามารถ เช่าหาบูชากันได้นะครับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ร่วมบุญนะครับนำทุนทรัพย์นะครับ ไปสร้างอุโบสถนะครับ เพื่อเป็น โบราณสถานนะครับ เป็นสถานที่ของสงฆ์นะครับ เพื่อที่จะ สืบทอดทำนุบำรุงพุทธศาสนาต่อยอดพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับ ผมก็ถือได้ว่าเป็นการร่วมบุญนะครับ ผมแล้วก็เราก็มีโอกาสได้รับเหรียญที่มีความเป็นมงคลนะครับ เข้มขลังนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกหลายๆวาระเลยนะครับ ผมก็ถือได้ว่าเราก็ได้ของดีนะครับ มาไว้บูชานั่นเองนะครับ ผมก็ นี่ทั้งหมดก็เป็นรายการจัดสร้างนะครับ ที่เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันเพื่อที่จะเป็นความรู้นะครับ ในอนาคตสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ศึกษาก็สามารถมาดูย้อนหลังได้นะครับ ผมก็เหรียญที่เอามาให้ชมกันนะครับ ก็อาจจะขาดไปบางเนื้อนะครับ ผมอย่างเช่นเนื้อทองคำนะครับ ก็ ยังหารูปไม่ได้นั่นเองนะครับ ผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เนื้อทองคำก็สร้างน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเนื้ออื่นๆก็มีโอกาสที่เราจะได้พบเจอบ่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะศึกษาเป็นความรู้ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ ผมก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ